What's going on?
ทดสอบเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์
Report.
นะครับคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามมากๆนะ
It's rather hard to explain, ma'am.
ครับตัวนี้
double oh seven still in pursuit.
เป็นยี่ห้อ Dvico นะครับ รุ่น TViX M หกพันหกร้อย N นะครับตัวนี้ นี่นะครับชื่อรุ่นนะครับ TViX M หกพันหกร้อย N นะครับ เป็นยี่ห้อ Dvico นะครับ ดูภาพนะครับโอ้สวยงามมากๆครับภาพดูครับโอ้ส่วนหนึ่งก็จากโปรเจคเตอร์นี่นะครับ ที่ให้แสงสว่างได้คมชัดนะครับ สวยงามมากๆครับ ดูครับภาพสวยนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์หรือว่า Media Player นะครับ ยี่ห้อ Dvico รุ่น TViX M หกพันหกร้อย N นะครับตัวนี้ โอ้สวยงามครับดูภาพครับนี่ภาพสวยจริง ๆ ครับดู โอ้โห ภาพสวยมากๆครับ ทดสอบกับโปรเจคเตอร์ Epson EVX ศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับ ดูภาพนะครับ สวยงามมากๆครับภาพ ส่วนหนึ่งก็คงจะเป็น contrast ratio หมื่นห้าพัน ต่อหนึ่งนะครับ ตัวนี้ contrast สูงมากครับ
Looks like there isn't much more road. I don't think I can go any further.